สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง Facebook และทาง YouTube ครับ อยู่กับผมจักรินรถมือสองเช่นเดิมนะครับผม วันนี้ก็ขออัปเดตนะครับ อีกครั้งนะครับผม Toyota Corolla Altis 2014 โฉมหน้า 2017 ครับ ราคาวันนี้นะครับ ตั้งไว้ที่ 179,000 บาท รวมส่งให้ทั่วประเทศครับ ฝากนะครับผมพี่น้องท่านใดสนใจก็แอดไลน์มาที่เบอร์โทรศัพท์ 0933736126 นะครับ ดูรถที่สุรินทร์นะครับผมอำเภอรัตนบุรีนะครับ ด่วนเลยนะครับผม คันนี้ใช้น้ำมันและ LPG ส่วน LPG ไม่ได้ลงเล่มนะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับผมคันนี้ นะป้ายทะเบียนเป็นเลขประมูลนะครับ เจ้าของเขาขอไว้นะครับผมก็ เราซื้อไปแล้วก็โอนเข้าในจังหวัดของตัวเองได้เลยนะครับ นะครับผม นะครับ ฝากไว้นะครับผมสำหรับพี่น้องท่านใดที่ต้องการ หารถมือสองใช้นะครับผมก็เรียนเชิญครับคันนี้ สภาพดีนะครับคันนี้ครับผมเอาไปใช้งานได้เลยยาวๆนะครับผม179,000 บาทนะครับผม นี่นะครับ สวยๆหล่อๆกันเลยนะครับผม สำหรับคนที่ไม่มีรถใช้นะครับโทรมาได้เลยนะครับ 0933736126 ครับผม Toyota Corolla ติดนะฮะรุ่นตัว G คันนี้เป็นเครื่อง1,600นะครับผมนะเครื่อง1,600นะครับ เครื่องดีมากนะเครื่องเดิมเลยนะฮะหน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนนะครับคันนี้ นะครับ เอกสารครบนะครับผม โทรมาก็แล้วกันนะครับถ้าหากพี่น้องสนใจนะฮะ มีพี่น้องโทรมาวันหนึ่งก็หลายรอบอยู่นะครับผมแต่ก็ยังไม่มีท่านใดที่ประสงค์นะฮะ จะตัดสินใจนะครับส่วนมากก็ ยังไปคิดดูก่อนนะครับผมท่านใดที่พร้อมนะครับโทรมาเลยนะครับผม ครับ โคโรล่าอัลติสนะครับผมนี่รุ่นตัว G นะครับเครื่อง1,600ฟิล์มนะฮะรอบคันเลยนะครับคันนี้นะครับยางใหม่นะครับผม รถขับดีช่วงล่างแน่นเลยนะครับแอร์เย็นนะครับคันนี้ ฝากนะครับนะฮะสำหรับท่านใดที่ ยังไม่มีรถใช้ มีจอ Android พร้อมกล้องถอยนะครับคันนี้นะครับผม ด่วนเลยนะครับ สภาพดีนะครับจะมาลองขับก็ได้นะครับผม มีบริการขับส่งทั่วประเทศนะครับ นี่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมขับจักรินรถมือสองครับ ของเรามีตัวตน 100% นะครับผมนะฮะ ฝากไว้ด้วยนะครับผมกับรถคันนี้นะครับ 179,000 บาทรวมส่งให้เลยนะครับผม ไม่ต้องออกค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ เรารวมส่งให้เลยนะครับผมนะฮะ อยู่ส่วนใดของประเทศไทยนะฮะ ไกลสุดสายใต้ส่งอยู่ที่หาดใหญ่นะครับ สายเหนือนี้ได้สุดเลยนะครับผมก็ โทรมาแล้วกันนะครับเอกสารครบพร้อมบุญนะครับ ฝากไว้นะครับกับท่านที่ต้องการรถมือสองครับผมขอบคุณครับ